สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการใช้กระดาษชำระหรือกระดาษทิชชู่เรานะครับ ปกตินะครับ ถ้าเราไม่มีกล่องใส่หรือที่ใส่กระดาษทิชชู่นะครับ เราก็จะ ดึงออกมาใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้ครับก็จะไม่เป็นระเบียบนะครับ ดึงมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เวลาเราดึงก็จะหลุดลุ่ยนะครับ หลุดลุ่ยแบบนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ วิธี ง่ายๆครับที่เรา จะใช้กระดาษชำระกระดาษทิชชู่เราแบบไม่ให้ หลุดลุ่ยนะครับคือดึงออกมาให้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ทำการดึง ไส้ตรงนี้เข้าออกครับที่เป็นกระดาษนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ สามารถดึงออกมาได้นะครับ ก็จะ เป็นการใช้แบบที่เป็นระเบียบนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆแกะ ดึงออกมานะครับ นี่ครับ เราก็สามารถใช้ นี่ครับ ก็ดึงออกมาเวลาเราเลิกใช้นะครับ แล้วก็ดึง นี่ครับ คือเป็นระเบียบนะครับ นี่นะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ